สวัสดีค่ะวันนี้นุชชี่พามากินน้ำมันเบนซิน อ้าว ไม่ห้ามเลย ไม่ใช่สิ วันนี้พามากิน ผัดไทยมิสเตอร์คม เจ้าดังจากสมุย ซึ่งมาเปิดแฟรนไชส์ที่หาดใหญ่ ตั้งร้านอยู่ที่ปั๊มเอสโซ แยกแดน่าหาดใหญ่ค่ะ ไปน่ากินมาก ไปกินกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แนนนะคะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์สาขาหาดใหญ่ใช่ไหมให้พี่แนนแนะนำตัวก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ชื่อแนนนะคะ เป็นเจ้าของร้านผัดไทยมิสเตอร์คม
ใหญ่
สาขาหาดใหญ่
เออซึ่งเดี๋ยวทุกคนงงว่าทำไมเรามาอยู่ในปั๊มเอสโซ่เพราะว่าเรามาใช้ตรงนี้เนาะสถานที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือปั๊มเอสโซ่ที่ว่าเป็นแยกไฟแดงติดกับห้างไดอาน่า
ค่ะ ตรงนี้สี่แยกไดอาน่า <laughs> ค่ะ
อ่า ให้พี่แนนแนะนำเมนูเด็ดหน่อยของที่ร้านเอาเอาตามป้ายก็ได้ตามป้ายเมนูเด็ดเออ
ได้ ได้ค่ะได้ได้ได้ดูป้ายเลยนะคะ ก็ผัดไทยมิสเตอร์คมนะคะ จริงๆแล้วทุกเมนูอร่อยเหมือนกันหมด เพราะว่า ในส่วนของคุณสมบัติแล้วก็หลักๆเลยของเขาคือน้ำซอส
อ๋อ signature เนาะ
น้ำซอสของใช่ค่ะ น้ำซอสของผัดไทยมิสเตอร์คมเนี่ยคือไม่ว่าใครจะผัด ไม่ว่าจะสาขาไหนเหมือนต้นฉบับค่ะ
อื
อร่อยเหมือนกันหมดทุกจาน
ม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นยอดนิยมที่ลูกค้าจะสั่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสาวๆที่ไม่ได้ชอบทานเยอะก็จะเป็นผัดไทยแบบธรรมดาค่ะนะคะ ผัดไทยธรรมดาก็คือจะมีไข่เต้าหู้ผัก
อืม อืม
นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสายที่แบบว่ากินจุหน่อยนะคะ ก็จะเป็นผัดไทยที่แบบว่าเป็นทะเลรวมก็จะมี
อืม
มีกุ้งนะคะ มีหมึก มีหมู มีไก่นะคะ แล้วก็มีเป็นเอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์ top นะคะสำหรับคนที่แบบว่าชอบแบบหนักๆเครื่องหนักหน่อยนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นยอดนิยมก็คือจะเป็นผัดไทยกุ้งสด
เฮ้ย อืม
นะคะ เพราะว่าเราจะใช้กุ้งที่เป็นกุ้งไซส์ใหญ่ แล้วก็กุ้งสดใหม่ทุกวันค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
อยากกินแล้วว่าอยากกินแล้วอ่ะของพี่นายมีแฟนเพจให้ติดตามไหมคะ
<laughs> มีค่ะ เป็นเอ่อชื่อผัดไทยมิสเตอร์คมหาดใหญ่ค่ะ
หาดใหญ่เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้ให้ทุกคนเข้าไปติดตามได้
ค่ะ
อัปเดตข่าวสารหรือจะถามว่าวันนี้ขายไหมอะไรยังไงถามได้หมดเนาะพี่นันเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ แชทถามได้ค่ะ
ถามได้ตอบได้
<laughs> มีเบอร์
ขอหวยได้ไหมคะอุ้ย
<laughs> นะคะ
อ่ะเวลาเปิดปิดดีกว่าพี่
ก็เปิดสี่โมงเย็นค่ะ
สี่โมงเย็นถึง
จนถึงสี่ทุ่มครึ่ง
เฮ้ยได้อยู่นะสี่โมงถึงที่อากาศกำลังดีๆเลย
ค่ะ ถ้าไม่ติดฝนนะคะ
ก็แชทมาถามก่อนได้ในแฟนเพจนะจ๊ะ
<laughs> ค่ะ นะคะ <laughs> ต้องดูสภาพอากาศนิดนึงเป็นบางวันเป็นบางวันค่ะ
จ้า อ่าใช่ได้
ค่ะ เดี๋ยววันหยุดจะขออนุญาตแจ้งที่หน้าเพจอีกทีนึง
นั่นโอเค
ค่ะ
ยังไงก็ไปติดตามข่าวสารข้อมูลอัปเดตของร้านได้ทางแฟนเพจร้านนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขอไปกินก่อนดีกว่า สดๆร้อนๆจากเตาจากกระทะร้อนๆเลย ขอบคุณพี่แนนมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก
พี่แนนคะแล้วราคามีตั้งแต่กี่บาทบ้างคะ
ก็เริ่มต้นที่ สี่สิบ บาท ถ้าเป็นผัดไทย ผัดไทยธรรมดาก็คือจะเป็นเต้าหู้ผักไข่ไม่มีแผ่นกรอบก็จะ สี่สิบ บาทแต่ถ้าเกิดว่ามีแผ่นจานกรอบเนี่ยค่ะก็จะ
อ๋อไม่มี
สี่สิบห้า บาท
อ่า
สบายๆเลยค่ะ แล้วก็อิ่มท้องปริมาณเนี่ยคือแบบอิ่มแน่นอน
อ่า
confirm ค่ะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าเป็นมีหมูและไก่เพิ่มขึ้นมาก็จะ ห้าสิบห้า บาท
อืม
ถ้าเป็นผัดไทยกุ้งสดนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆก็จะ หกสิบห้า บาท
ใช่กุ้งใหญ่มาก
แล้วก็ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นทะเลก็จะมีหมึกกับกุ้งนะคะก็จะ
อ่า
เจ็ดสิบห้าบาท
ลนลน
ใช่ค่ะ
ใช่
ส่วนคนที่เน้นเครื่องแน่นค่ะ ก็จะมีหมู กุ้งหมึกไก่ แล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบเนยเนี่ย top นะคะ แปดสิบห้า บาท ตัวนี้คือจุกๆเลยค่ะ
เยอะมาก
ค่ะ
เยอะมากตามภาพเป็นไงมากินกันนะปั๊มเอสโซ่หาดใหญ่สี่แยกไฟแดง
ใจ
ได้น่ะ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่กับนุชชี่คลิปหน้าค่ะ
อันนี้นะคะเป็น signature ของทางร้านนะคะ เป็นจานกรอบค่ะ ไม่ใช่จานนี้นะคะ จานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดู
โอเค น้องกินจานกรอบเดี๋ยวนี่กินจานกระดาษ
ไม่ได้
เอาไม่ใช่ใช่ไหมโอเค ฝากด้วยนะคะกินติมตามค่ะแฟนเพจกินติมตามกับเม้งชวนชิมอร่อยยกนิ้วแล้วก็วันพระไม่ได้มีคนเดียว
อุ๊ยเจ๊ชิ้นใหญ่มากอะ น่ากลัวมากอะ